สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ โฉมเดียวกันกับ สามสี่ แต่เป็นขนาด ยี่สิบแปด แรง คันนี้เคยรีวิวแล้วนะฮะตอนเป็นตัวเปล่า อันนี้ติดชุดใบดันหน้าใหม่นะครับ รถพื้นฐานคันนี้ดีเลยครับ เครื่องทุกอย่างยังเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะ สีตัวก็จะเป็นสีเดิม คานหน้าใบดันใหม่นะครับ ยางหน้าหลังเป็นยางติดรถ เบาะเปลี่ยนใหม่ ซุ้มล้อซ้ายขวา มีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ด้านท้าย ด้านท้ายเป็นสีเดิมๆนะครับ ก็จะมีเก็บสีเทาบางๆนิดหน่อยนะครับ บางจุด รถคันนี้ยังแทบไม่เคยแกะเลยครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด พวกเสื้อ ด้านท้ายไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีเชื่อม รถมาสภาพเดิมสวย ชุดไปดันใหม่ก็จะมีพวก control ใหม่ทั้งหมดนะครับ สายอ่อนแป๊บอะไรพวกนี้ก็คือใหม่หมดยกชุด คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ โรตารี่ รถสภาพดีนะครับ เครื่องยนต์ติดง่าย เครื่องดี ระบบไฮดรอลิก หน้าหลังก็ทำงานปกตินะครับ ยกขึ้นยกลงปกติ ระบบเกียร์ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายเวลาวิ่งไม่หอนนะครับ มีเสียงบ้างนะครับ เป็นปกติ น้ำหนักบังคับเลี้ยวซ้ายขวา น้ำหนักปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ